คุณผู้ชมครับ เวลาไปเดินตลาดนัด เคยเห็นแบบว่าครัวเปิดไหมที่เขาเอาหม้อมาต้มกันตรงนี้ต้มกันตรงนี้ต้มกันตรงนี้
อ๋อเออ
ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีคุณผู้ชมครับคุณลุงไปเดินตลาดครับ สะดุดครับ
อุ๊ย แล้วดูแผลดิ
หม้อต้มจืดใหญ่ๆครับ แกสะดุดใส่หม้อต้มจืดใหญ่ๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาให้กำลังใจแกนะครับแล้วก็มาระวังกันด้วยครับ
โอ้ย
เซ็นทรัลพัฒนา transform ครั้งใหญ่ในรอบ สาม ทศวรรษ ทุ่ม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท พลิกโฉมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต สู่การเป็นแลนด์มาร์ค mixed-use แห่งใหม่ของเมือง พร้อมยกระดับเชียงใหม่สู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเต็มศักยภาพ เผยโฉมดีไซน์ใหม่ถ่ายทอดอัตลักษณ์เชียงใหม่แบบร่วมสมัย ขยายพื้นที่กาดหลวงเพิ่มขึ้น สาม เท่า รวม brand list ชั้นนำและครบครันกว่า สามร้อยห้าสิบ แบรนด์ เป็น tourist hub บริการรับส่งสนามบิน รวมถึงแผนขยายโรงแรมและที่อยู่อาศัยในอนาคต รองรับไลฟ์สไตล์ทั้งคนเมืองและนักท่องเที่ยวทั่วโลก